สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง สาวซึ้ง เห็นตาเข็นจักรยานไม่ยอมปล่อยยายลงเดิน ก่อนย้อนคลิปดูนั่งน้ำตาซึมครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้ง เมื่อผู้ใช้ TikTok แพรวฝ้ายได้ออกมาโพสต์คลิป เหตุการณ์ชวนน้ำตาซึม เผยให้เห็นคุณตาท่านหนึ่งที่กำลังเข็นจักรยานให้กับคุณยายที่ซ้อนท้ายอยู่ แม้ว่าคุณตาจะจ้องต้องเข็นจักรยานขึ้นเนิน แต่ก็ไม่ได้ให้คุณยายที่ซ้อนท้ายลงเดิน เข็นทั้งจักรยานครับ รวมทั้งคุณยายด้วยขึ้นเนินไปพร้อมกัน สุดท้ายหลังย้อนคลิปดูครับถึงกับซึ้ง โดยผู้โพสต์ระบุว่าทีแรกเราถ่ายเพราะดูน่ารัก รักตายายไม่ยอมปล่อยลงเดินเลยครับ แม้แต่ตอนนั้นขึ้นเนิน แต่พอกลับมาย้อนดูอีกทีก็ ซึ่งหลังจากที่เธอย้อนมาดูคลิปอีกที ก็ทราบถึงเหตุผลที่คุณตาไม่ยอมให้คุณยายลงจากจักรยาน แถมเข็นคุณยายไปพร้อมๆกันด้วย ซึ่งเหตุผลนั้นก็คือคุณยายนั้นขาหายไปหนึ่งข้าง จึงทำให้หากเดินลงจากจักรยาน อาจจะทำให้เดินได้ไม่สะดวก คุณตาจึงไม่ให้ลงมาเดินนั่นเองครับ ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายคนพอทราบเหตุผลก็ยังซึ้งและทำให้ประทับใจครับ ทำเอาหลายคนถึงกับน้ำตาซึมกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยทีเดียว ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ